แล้วก็
เหยียบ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 แล้วก็มันก็อ๋ออ่าฮะ
ปั๊มปั๊มปั๊มเอออย่างสมมติแฟนผมอาบน้ำผมจะปั๊มให้
อ่าฮะ อ่าฮะ
เสร็จก็บอกพอน้ำหมดผมไปปั๊มให้อีก
อ่า
<laughs> มันก็จะไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ครับ แล้วมันใส่น้ำร้อนได้คือต้มน้ำร้อนแล้วใส่เข้าไปข้างในมันสิบลิตรอะครับคือบังคับให้เขาใช้น้ำที่สิบลิตร
อืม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  เยี่ยมมากเลยพี่ถือว่าตัวนี้ มีขายที่ไหนฮะพี่เนี่ยสั่งซื้อมาจากที่ไหน
วันนี้ Lazada หมดเลยครับ
Lazada เลยใช่ไหม
ครับทีนี้มันมีมัน
พิมพ์ว่าอะไรฮะ Lazada ถ้าเกิดอยากจะหาตัวนี้กัน
ก็ว่าอาบน้ำพกพาก็ได้ครับ
อ่างอาบน้ำพกพา
ครับครับ
อืม
มันก็ดีตัวนี้มันมีก๊อก
อืม
เราอาบน้ำน้ำอยู่ข้างใน
อ่าฮะ
เสร็จแล้วเราก็มามาเปิดไปทิ้ง
เปิดทิ้งอืม เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
มันเก็บมันเก็บก็เหลือแค่นิดเดียวมันไม่เปลืองที่เท่าไหร่
ครับ อือฮึ
ตัวนี้ก็เป็นที่เก็บของธรรมดานะครับไว้เก็บของมี
ครับ
สามารถเก็บไปความยาวเท่ากับเก็บไอ้ตัวโต๊ะได้เลย
อ๋อ
นะครับ
หมายถึงว่าอ๋อเอาโต๊ะใส่เข้าไปได้เลยใช่ไหม
โต๊ะใส่เข้าในนี้ได้เลย
อ๋อที่เก็บของเนาะอ่ะ
ครับ
แล้วด้านด้านนู้นเป็นอะไรฮะ
เหมือนกันเหมือนกันครับ
อ๋อที่เก็บของเหมือนกัน
กับเก็บพวกแอร์
นะครับ อือฮึอือฮึแล้วแผ่นนี้แผ่นอะไรฮะพี่แผ่น ตัวนี้
แผ่นนี้เป็นแผ่นเอ่อผมสำหรับเป็น แผ่นปิดเอ่อส่วนท้ายที่เราต้องเปิดส่วนท้ายไว้ขึ้นลง
อ่าฮะ
ตัวนี้จะไว้ปิดไว้ตอนที่เราไม่ได้ใช้งานพวกพวกนี้จะได้ไม่ตกลงมาข้างล่างแล้วก็
อืม
ตัวนี้ใช้เป็นโต๊ะ เอ่อทานกาแฟ
ครับ
ใช้เป็นที่ถ่ายรูปได้เวลาเราเปิดครับลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ
มันก็สามารถที่จะ เป็นโต๊ะกาแฟได้ข้างบน แล้วเวลาเราไป จอดรถที่ ในอุทยานเวลาเราต้องการถ่ายรูปมันสามารถตั้ง
อือฮึขาตั้งกล้องได้อืม
ขาตั้งกล้องได้แล้วก็ถ่ายไปจากจุดสูงจุดสูงของรถ
อืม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  สวยงามมากอ่ะอันนี้คือตู้เย็นนะฮะตู้แช่เหรอพี่
อันนี้เป็นตู้เย็นครับตู้เย็นตัวนี้มัน พยายามหาอยู่เหมือนกันถูกถูกใจรุ่นนี้คือว่ามันสามารถตั้งขวดได้ครับเป็นรุ่นที่ตั้งขวดได้เนี่ย
สูงมากยาวมาก
ใช่ยาวมาก
อือฮึ
ตั้งขวดได้แล้วก็
ของประเทศไหนฮะพี่
นี่นั่นของประเทศจีนครับ
ของจีนใช่ไหม
ใช่ครับตัวละตัวนี้ก็ประมาณ
ซื้อที่ไหนฮะ
ซื้อในเมืองไทยอะครับ
อ่าฮะ
Lazada
Lazada ด้วยพิมพ์ว่าอะไรฮะ
พิมพ์ว่าตู้เย็นสิบสองโวลต์นะตู้เย็นเคลื่อนที่
อันที่ใช้สิบสองโวลต์เหรอฮะ
ใช้สิบสองโวลต์แต่ว่าตัวนี้ใช้ยี่สิบสี่ก็ได้ แล้วผมก็เนี่ยพื้นที่ผมใช้แบตผมก็ให้มันเปิดไปทั้งวันทั้งคืน
อือฮึอ๋อ
ไม่ออกไม่ออกแดด สามสี่ วันก็ยังโอเคผมยัง
แบตไม่อยู่ที่ไหนอะพี่
แบตผมอยู่ในอยู่ใต้แอร์
อ่ะเอาตู้เย็นอันนี้อันนี้ตู้เย็นนะ อันนี้อันนี้อันนี้อะไรแอร์แอร์อันนี้แอร์นะคุณผู้ชมครับ
นี่แอร์ครับ
ใครอย่าอย่าอย่าบอกอย่าคิดว่าพี่เขาพกเครื่องเสียงขนาดนี้นะไม่ใช่เครื่องเสียงนะฮะ
Zero Breeze <laughs> เป็นแอร์ครับ
นี่คือแอร์
เป็นแอร์ Zero Breeze
Zero Breeze
ครับ Mark สอง Mark สอง ตัวนี้มัน
เย็นดีไหมพี่ตัวนี้เย็นไหม
ตัวนี้มัน สองพันสามร้อย บี ที ยู
อืม
แล้วก็ กินไฟ หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อย วัตต์ ก็คือวัตต์มันต่ำมาก
ครับ
แล้วก็ไฟคือสองร้อย สองพันสามไม่ต้องคิดอะไรมากคือ
อืม
ทำให้ตัวเราเย็น
ครับ
คือเป้าหมายคือทำให้ตัวเราเย็นไม่ได้ทำให้ห้องเย็น
ครับ อืม
คือถ้าเกิดว่าเป็นเต็นท์ของผมเนี่ยก็อยู่ได้ก็เย็นทั้งทั้งเต็นท์เนี่ยหรือว่าเวลาเราใช้ชีวิตอยู่ข้างล่างเนี่ย
อืม อ๋อ ครับ
ก็ยังเย็นได้อยู่
ครับ
ตัวนี้มันจะมีท่ออยู่สองท่อครับมันจะไม่เหมือนกับพวกแอร์ที่มีท่อเดียวเพราะแอร์ที่มีท่อเดียวเนี่ยจะเอาดูดอากาศเย็นซึ่งมันทำทำความเย็นแล้วภายในห้องเนี่ย
ครับ ครับ อ่าฮะ
แล้วระบายความร้อนออกไป
อืม
แต่ตัวนี้จะเอาอากาศร้อนข้างนอกมาระบายความร้อน คือไม่ยุ่งกับอากาศข้างในนี่เพราะนั้นมันทำให้อากาศในห้องไม่สูญเสียความเย็นออกไป
อืม อ๋อ อืมอืม
ครับ ก็คือนี่เป็น
อืม
ข้อดีของแอร์ตัว
อย่างนี้นี่เอง
ครับ
สุดยอดเลย
แล้วก็เรา ก็ต่อแล้วก็ เอาตัวนี้ไปต่อกับตัว ท่อระบองตัวออกข้างนอกได้
ทั้งสองฝั่งเลยนะพี่นะ
สองฝั่งได้
โอเค
แล้วก็ข้างหน้าก็จะมี มีปล่องตัวนี้นะครับซึ่ง มันจะสามารถ ดัดทิศทางลมให้ไปทางไหนก็ได้ที่เราต้องการ
ตัวนี้ไอความเย็นออกจากตรงนี้ใช่ไหมพี่อืม
ใช่ครับ คือปกตินะแอร์เราจะมีต้องมาเอาหน้ามาจ่อตรงนี้ทีเดียวแต่ว่าตัวนี้
อืม ใช่ครับ
มันทำให้เราสามารถที่จะ
เป็นตัวหมุนเข้าใช่ไหมอืมอืม
ใช่ครับหมุนเข้าไป
อืมเป็นเกลียวนะฮะหมุนเข้า พอเข้าได้ปุ๊บก็พ่นความเย็นได้ละคันนี้
แล้วก็เราจะดัดไปไหนก็ได้
อ่า
ครับ
โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เดี๋ยว
สมราคาฮะตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
ผมซื้อมาห้าร้อยเหรียญ
ห้าร้อยเหรียญเป็นเงินไทย
เงินไทยประมาณหมื่นห้าหมื่นหก
หมื่นห้าหมื่นหกนะ
แต่นั้นผมซื้อตอนนั้นเป็นเป็น Kickstarter ครับ
อ๋อ
เป็นแบบว่าเราไปลงลงเงินให้เขาไป
อ๋อฮะ
ผลิตเอ่อ develop ตอนนี้ผมไม่รู้ราคาเท่าไหร่ละ
ครับ
แต่เมืองไทยน่าจะมีคนเอามาขาย
อืมครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อดีกว่าดูแบตเตอรี่ดีกว่าพี่
ได้ได้ได้
ครับ อันนี้คือระบบไฟ
ระบบไฟก็ ตอนนี้ผมเอากัน กันของตกใส่เข้าไป
อ่าฮะ
ก็จะแบ่งเป็นระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับผมใช้ระบบยี่สิบสี่โวลต์คือ
อือฮึ ครับ
ไฟจากโซลาร์เซลล์เข้ามานะครับ
ครับ
จะมาเข้าตัว
เบเกอร์
เบรกเกอร์สองตัวเบรกเกอร์สามสิบสองแอมป์กับหกสิบสามแอมป์สามสิบสองแอมป์นี่มาจากแผงโซลาร์เซลล์
ครับ อือฮึ
หกสิบสามแอมป์คือเข้าแบตเตอรี่
อืม
นะครับแบตเตอรี่เป็นลิเธียม
ลิเธียมฟอสเฟต
ฟอสเฟต ไอออนฟอสเฟตนะครับแปดเซลล์ยี่สิบสี่โวลต์
ครับ แปดสี่ ยี่สิบสี่โวลต์แปดเซลล์
มี ครับมี บี เอ็ม เอส เอ่อ Battery Management System มีตัวเอ่อเขาเรียกว่า
อืม
Active Balance
อืม
นะครับ
ครับ
มาเข้า ไฟจากโซลาร์เซลล์จะมาเข้า เอ็ม พี พี ตัวนี้
อืม
รุ่นนี้สามสิบแอมป์
ตัวนี้ charger
Charger แล้วก็มีตัวนี้เป็น
ครับ
Wi-Fi เพื่อจะเอาเข้าโทรศัพท์เรา มันจะได้มอนิเตอร์พวก กระแสได้อะไรพวกนี้ว่ามันทำงานตัวนี้โอเคไหมแบตเตอรี่มีเท่าไหร่แล้วอะไรพวกนี้
อ๋อ อืมอืมอืม อืมอืมดูสเปคของ charger นะฮะ
ครับ
เห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับ
ก็ใช้โดยทั่วไปตัวนี้
อ่าโอเคต่อเลยครับ
นี่ครับ แล้วเราก็จะ ไฟยี่
อันนี้กล่องกล่องเล็กๆสีฟ้าน่ะฟิวส์เหรอฮะพี่
เป็น terminal ครับ
terminal นี่คืออะไรฮะพี่
terminal คือเราเอาสายไฟมาต่อรวมกัน
อ๋อ จุดจ้ำสาย
จุดจ้ำสายครับเป็น terminal ตัวเล็กๆนะครับ
อือฮึ อืมอืมอืม
เพราะว่าสายไฟผมเนี่ยใช้สายเส้นเล็กเพราะว่ามันระบบยี่สิบสี่โวลต์เพราะฉะนั้นสายไฟจะลงไปครึ่งหนึ่ง
เยี่ยม อือฮึ อืมเล็กลงครึ่งหนึ่ง
ของสิบสองโวลต์ ของสิบสองโวลต์
ยี่สิบสี่ใส่
นะครับ
ผมเพิ่งเพื่อความรู้นะผมไม่มีความรู้ด้านนี้ เพื่อพี่อธิบายพวกผมเข้าใจเลยว่าเอ่อยี่สิบสี่โวลต์เนี่ย
แต่
สายไฟจะเล็กกว่า สิบสอง โวลต์ครึ่งหนึ่งเลย
ใช่ ใช้สำหรับผมใช้สำหรับอุปกรณ์ที่กินไฟเยอะๆอย่างตัวแอร์ของผมตู้เย็นเนี่ยถ้าผมใช้ยี่สิบสี่โวลต์มันจะใช้ไฟสิบแอมป์
อืม อือฮึ ครับ
แต่ถ้าเกิดผมใช้สิบสองโวลต์เนี่ยมันต้องใช้ไฟยี่สิบแอมป์เพราะนั้นสายเนี่ยจะใหญ่ขึ้นอีกเท่าหนึ่งเลย
อืม อือฮึ อืม
ด้วยพลังงานเท่ากันนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมจะทำให้ผมเนี่ยประหยัดค่าสายลงไปได้
ครับ
ครับ
อ่ะ
ส่วนนั้นแต่ว่ามันก็มีปัญหาว่าสิบสองโวลต์เนี่ย มีเครื่องหรืออุปกรณ์เนี่ยใช้งานมากกว่ายี่สิบสี่โวลต์โดยทั่วไปเนี่ยในรถล่ะ
อืม ครับใช่ใช่
ผมก็เลยทำตัวสิบสองโวลต์มาด้วย
อ่าฮะ
นะครับเผื่อว่าผมมีอุปกรณ์ที่
นี่คือตัวแปลงใช่ไหมหม้อแปลง
มีหม้อแปลงสองตัวตัวนี้คือแปลงจากไฟยี่สิบสี่โวลต์ของผมเป็นสิบสองโวลต์นะครับสี่สิบแอมป์
อือฮึ ครับ
ส่วนตัวนี้ผมแปลงจากไฟบ้านเป็นสิบสองโวลต์
อ่าฮะอ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาผมใช้ไฟบ้านเนี่ยไฟบ้านก็จะแปลงตัวนี้เป็นสิบสองโวลต์แล้วพอไฟบ้านเข้ามามันจะมีรีเลย์สองตัว
ครับ อือฮึ
ตัดการทำงานของตัวนี้
อือฮึ
ตัดพวก
เห็นไหมฮะคุณผู้ชมเห็นไหมครับ
ตัดการทำงาน
เดี๋ยวผมพยายามที่จะเจาะให้ให้เห็น
เนี่ยครับสองตัวนี้เป็นรีเลย์
ครับ
เป็นรีเลย์สองตัวตัวหนึ่งเนี่ยจะตัดการทำงานของตัวอินเวอร์เตอร์กับ สลับกับตัวที่เป็น charger ที่ charger ที่จะชาร์จจากไฟบ้านเข้าแบตเลยนะยี่สิบสี่โวลต์ สองตัวนี้จะทำงานสลับกันพอมีไม่มีไฟบ้านตัวนี้ทำงาน
อ๋อ
พอมีไฟบ้านตัวนี้ทำงานแทนแล้วตัดตัวนี้ออก
อ๋อ
ตัวนี้จะทำงานชาร์จชาร์จไฟเข้าแบตจากไฟบ้าน
อือฮึ
นะครับส่วนตัวนี้มีรีเลย์ตัวนึงคือเวลาทำงานถ้าไฟบ้านเข้ามาตัวนี้ทำงานตัวที่เป็น สิบสองโวลต์จากแปลงจากยี่สิบสี่โวลต์เนี่ยก็จะไม่ทำงานผมจะตัดมันเพราะว่าบางทีเนี่ยไฟมันจะเลี้ยง
อ๋อ
เข้ามามี back
ครับ
มีย้อนกลับอะไรผมผมเลยตัดการทำงานแล้วให้มันทำงานคนละคนละครั้ง
อืม อือฮึ
นะครับ นั้นระบบก็จะของผมก็จะเป็นสองร้อยยี่สิบ
อือฮึ
สิบสอง แล้วก็ยี่สิบสี่โวลต์ใช้ได้หมดทั้งสามระบบเลยครับ
อืม อ๋อ ถ้าเกิดมีใครเขาอยากจะรู้เรื่องระบบไฟอะไรพวกนี้หรือว่าเรียนรู้ยังไงอย่างนี้เนี่ยก็สามารถที่จะมาสอบถามพี่ได้ใช่ไหม
ได้ครับผมก็เรียนรู้เหมือนกัน <laughs> ผมก็ก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับแต่ผม
อ๋อ อ๋อ อือฮึ
ผมพอดีผมตอนเรียนผมก็เรียนเรื่องไฟฟ้าบ้างอย่างนี้เราก็พอทำให้รื้อฟื้น
แสดงว่าเรียนเก่งนะเนี่ยพี่เพราะว่าจำยังจำได้อยู่นะเพราะว่าผมก็เรียนเหมือนกันฮะแต่ลืมหมดแล้วครับ
โอ้ <laughs> ครูพักรักจำแต่ตอนนี้ไม่มีอินเทอร์เน็ตไงครับ
โอเค
มันสามารถที่จะเข้าไปศึกษาได้ง่ายขึ้น
อ่าเดี๋ยวพี่ตัวตัวนี้ตัวนี้คือตัวนี้ก็คือเบรกเกอร์ใช่ไหมตัวบนเนี่ยคืออะไรเขาเรียก
ตัวตัวบนเป็นเบรกเกอร์ครับผมแยกสองตัวก็คือตัวนี้เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นกันดูด
กันดูด
กันดูดกับคือการดูดก็คือไม่ใช่มันเป็นเรียกว่าการรั่ว
กันรั่วไฟรั่วถ้าเกิดไฟรั่ว
กับ overload
จะตัดเลยใช่ไหม
ผมจะแยกกัน
อือฮึ
ถ้าเกิดว่าบางคนที่ใช้ อาร์ ซี บี โอ ก็คือจะใช้แบบการดูดกับตัว overload เนี่ยเข้าไปตัวเดียวกันที่เราใช้กันทุกวันนี้นะผมแยกเพราะว่าบนรถเนี่ย
อืม อืมอืม ครับ อือฮึ
เรามีโอกาสไฟรั่ว
อือฮึ
กับไฟเกินเนี่ย
ครับ
เวลามันมีปัญหาขึ้นมาผมจะรู้ว่ามันรั่วหรือเกิน
อืม
ถ้ามันรั่วตัวนี้จะตัดถ้าไฟเกินตัวนี้จะตัด
อืม
แต่ไม่งั้นถ้าเกิดผมไม่รวมกันตัวเดียวกันผมจะแยกไม่ออก
อืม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 
ก็ก็ก็ผมเลยมีสองตัวแต่บางคนจะใช้ตัวเดียวก็ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไร
อืม แยกไฟรั่วกับไฟเกิน
ใช่ครับ
โอเค
ส่วนพอไฟเข้ามาแล้วเนี่ย ตัวนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็น เอ ที เอส Automatic Transfer Switch คือมีไฟเรามีไฟบ้านเข้ามาเนี่ย มันจะเปลี่ยนโหมดคือสับสวิตช์เองจากไฟไฟที่ใช้ไฟในรถอยู่เนี่ยเป็นไฟบ้าน
หมายถึงว่าถ้าเกิดเราไปไปที่ไหนที่มันมีไฟให้ใช้ถ้าเกิดเราลากไฟมาเสียบปุ๊บเนี่ย
ปุ๊บมันจะเด้งกลับมาเป็นไฟไฟไฟบ้านเลย
อืม ไฟบ้านเลยใช่ไหมโอเคสุดยอดนะตัวนี้พี่ตัวนี้
ครับ เออมันก็เหมือน
ตัวนี้มีประโยชน์มากนะฮะ
ครับ ลอง ต้องเปิดตัว นะ
เฮ้ย
มันเด้งกลับไปเลย ผมใช้ไฟบ้านอยู่
ขออีกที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 
นะครับเดี๋ยวผมปิดตัวนี้ก่อน
ปิดก่อนปึ๊บปั๊บ
แล้วผมก็ไปแมนนวลนะครับ ตัวนี้ลงเข้าไปออโต้
อ่าฮะ
แล้วผมก็เปิด
ดูนะฮะคุณผู้ชมครับพอ
ผมเปิด
พอไฟเข้า ปั๊บ อ่า
พอดีตัวแรกไฟมันอาจจะยังมาไม่เต็ม
ครับ
ครับ
อือฮึ
ลอง นี่ก็จะดับไปละ
อืม อ่าสุดยอดเลยนะฮะคุณผู้ชมครับก็คือคือสามารถถ้าเกิดเราไปไปเจอสถานที่ที่มีไฟให้ใช้นี่แล้วก็
สลับมันจะสับเองใช้เสียบปุ๊บมันก็สลับเอง
ใช้ไฟได้เลยสลับเองโดยอัตโนมัติอืมไฟในรถทั้งหมดก็ใช้ไฟไปทางนู้นเลย
ใช่ครับรวมทั้ง สิบสอง โวลต์แล้วก็มันจะเริ่มชาร์จชาร์จไฟเข้าที่แบตเตอรี่เองเลยถ้าใช้ไฟบ้าน
อ๋อ
ครับ
เยี่ยมมาก เยี่ยมยุทธนะฮะ คุณผู้ชมดูกันอีกให้เต็มๆนะฮะว่า ระบบไฟรถพี่เขานี่ไม่ธรรมดา นะครับบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะฮะใครที่จะ เรียนแบบหรือว่าก๊อปปี้หรือว่าเรียนรู้เรื่องไฟนะครับการต่อไฟในรถเนี่ยนะฮะโทรมาสอบถามกับพี่ชาวได้เลย
ครับ
นะครับ
จริงๆจริงๆผมก็ไม่ได้ไม่ได้เก่งนะครับถ้าเกิดว่าเอ่อพอรู้บ้างเขาเองครับพอรู้บ้าง
อืม เก่งฮะเก่งกว่าผมเยอะแล้วครับนะฮะ
<laughs> ครับแต่คนที่ทำทำเรื่องไฟฟ้าเราบ้านเรามีเยอะมากนะครับมีมีเยอะมาก
อือฮึ อือฮึ อุปกรณ์พวกนี้ก็หาได้ในประเทศไทยเนาะ
หาได้ในประเทศไทยก็
ครับผม
Lazada Shopee อะไรพวกนี้ครับ
อือฮึ อือฮึ
แล้วพวกนี้ก็ตามไทยวัสดุอะไรพวกนี้
อือฮึอืม
นะครับโอเค
โอเค
แล้วตัวนี้อ่าตัวนี้เป็น
นี่คืออะไรฮะ
ผมแนะนำให้ให้มีทุกคนนะคือตัวจับคาร์บอนมอนอกไซด์
มันคืออะไรครับพี่
คือไอ้แก๊สที่เราทำให้เราสลบ คือมีถ้าเราอยู่ในรถที่เป็นปิดเนี่ยนอนกลางคืนนะถ้าเกิดระดับคาร์บอนมอนอกไซด์มันเกินเนี่ยเราก็จะเหมือนพวกคนที่ปิดรถแล้วตายอ่ะ
อือฮึ เออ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 
ตัวนี้จะเตือนเราถ้ามันถ้ามันถ้ามันเกินค่าค่าหนึ่งเช่นว่าถ้า
อืม
ห้าสิบ พี พี เอ็ม เนี่ยถ้าอยู่ได้ สักชั่วโมงอะไรพวกนี้มันก็จะเตือนแล้วว่าตอนนี้มันระยะเวลาที่อยู่กับ ห้าสิบ พี พี เอ็ม ของคาร์บอนมอนอกไซด์มันเกิน
อืม
เราจะได้ลงมาเปิดหน้าต่างก็ทำอะไรได้ไม่งั้นเราจะนอนไหลตาย
อือฮึ อ๋อ มันจะมันจะสัญญาณมันจะยังไงฮะ
มาลอง test ดูมันอย่างนี้ครับ
ปี๊ดปี๊ด ตาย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 
แล้วมันจะขึ้นว่ากี่กี่พีพี
อืม
เอ็ม อะไรพวกนี้
อืม มลภาวะเป็นพิษนี่มันจะตัดทันทีเลยเตือนเลยนะ
ใช่ครับคาร์บอนมอนอกไซด์
คาร์บอนมอนอกไซด์ซื้อที่ไหนอะพี่
ก็ Lazada อะไรพวกนี้ครับ
ก็มีเหมือนกันใช่ไหม
มีครับแต่พวก Shopee อันนี้ผมซื้อจากไหนนะน่าจะเป็น Shopee มั้ง
อ่าฮะ พิมพ์คำว่า
คาร์บอนมอนอกไซด์เซนเซอร์
เซนเซอร์
หรือว่า detector ก็ได้ครับ
อ่า
ตอนนี้ ก็แนะนำให้มีเพราะว่ามันจะช่วยเราเพราะนอนเต็นท์เนี่ยมันเป็นที่อับ
อ่าฮะ
นะครับบางทีถ้าเกิดว่ามันมี รถข้างๆปล่อยไอเสียหรืออะไรพวกนี้มาเนี่ยเราจะได้เราจะได้ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ไม่มีอันตราย
อือฮึอ่าฮะใช่
มันจะเตือนเรา
อืมเผื่อไว้หมดเลยนะฮะ
ครับ
นะครับสำหรับใครที่ใช้ในรถตู้หรือว่าในรถ camper ทั้งหมดนะฮะควรมีตัวนี้ติดไว้
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับพี่
ถ้าซื้อในประเทศไทยประมาณสี่ร้อยกว่าห้าร้อยถ้าเกิดซื้อจากเอ่อ
อืม
AliExpress พวกนี้มันร้อยกว่าบาทเอง
อ๋อ
ครับในต่างประเทศ
อืม ไอ้ไอ้เครื่องนี้มันมันมันสิบสองก็ได้เหรอฮะหรือว่า
มันสองร้อยยี่สิบก็ได้
สองร้อยยี่สิบกับยี่สิบสี่
ใช่ครับ คือร้อยสิบก็ได้คือมันให้ไฟบ้านได้แล้วก็
อ๋อญี่ปุ่นก็ได้ สัญญาณสีแดงมาแล้วนะฮะ
ใช่ครับก็แสดงว่าเตรียมพร้อมแล้ว
เตรียมพร้อม
เป่าไปข้างหลัง
เตรียมยิง
ก็แค่เปิด
ครับ ครับ ทางเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย็นเว้ยเย็นมาแล้วเว้ย ยี่สิบสี่จุดสององศาตอนนี้นะฮะ คือไม่ยี่สิบสี่จุดสี่ นี่ข้างในจะมีไฟบอกเห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับ องศา สถานะ ลมแรงมากอ่ะ
เนี่ยเป่าคนเดียวสบายๆสองคนผมนอนกับแฟนก็ได้เย็นอยู่
เออ เออ เย็นนะทำไมมันเล่นไปนะ อันนี้ใช้ยี่สิบสี่โวลต์อยู่เหรอพี่
ใช้ยี่สิบสี่โวลต์อยู่ครับ
อืม
ยังใช้ไฟยี่สิบสี่โวลต์
อ๋อ เออว่ะ เยี่ยมมาก
ถ้าผมคำนวณไว้อะจากที่ ไอตัวโซลาร์เซลล์ของผมเนี่ย
อืม
ผมจะใช้ถ้าผมใช้ไฟไม่เกิน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ วัตต์ต่อวันเนี่ย
อืม
ผมอยู่ได้ตลอด
อ๋อ อืมอืมอืม
เพราะตัวนี้มันใช้ ร้อยหรือถึงร้อยหกสิบถึงสองร้อยผมจะใช้ได้ประมาณห้าชั่วโมง
อืม
ประมาณพันวัตต์ ถ้าใช้มากกว่านั้นผมยังมีสำรองให้อีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของแบตเตอรี่ก็อยู่ได้อีก
อืม อ๋อ
สามสี่ ชั่วโมงอะไรพวกนี้แต่ผมจะตัดคือตัดห้าชั่วโมงเพื่อที่จะได้มีทุกวัน
อืม อืม
โดยไม่ต้องพึ่งไฟบ้าน
เยี่ยมมากเลย
เพราะเวลาเราออกแบบพวก ระบบโซลาร์เซลล์คือพยายามออกแบบให้มันสามารถ run โดยที่
แล้วปรับปรับปรับจากยี่สิบสี่เป็นเป็นร้อยยี่สองร้อยยี่สิบนี่ปรับยังไงฮะ
ก็เราจะเปลี่ยนแค่อะแดปเตอร์อย่างเดียวตัวหนึ่งก็เปลี่ยนตัวนี้เสียบอะแดปเตอร์เลย
รูเสียบดิรูเดียวกันเหรอฮะโอ้คุณพระ
รูเดียวกันเลยครับ ไม่เป็นอะแดปเตอร์อีกตัวหนึ่ง
อืม
เป็นตัวนี้
แปลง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 
ใช่ครับ
มันแปลงมันแปลงมาเป็นยี่สิบสี่เหมือนเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับแปลงมายี่สิบสี่เหมือนกัน
อืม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 นึกออกแล้วนึกออกแล้ว
ก็ ตัวนี้ก็ง่าย
เป็นหม้อแปลงอีกตัวหนึ่ง
หม้อแตกตัวนี้
พอจริงๆเนี่ยถ้างั้นพื้นฐานของตัวนี้ก็คือยี่สิบสี่โวลต์โหเย็นมากสิบเจ็ดแล้วอะมันลงมาเป็นสิบเจ็ดจุดแปดแล้วอะ
ยี่สิบสี่โวลต์ มันปรับไม่ได้ด้วย
เออ
มันปรับไม่ได้ด้วยคือปรับได้ก็คือไปเป็นแบบโหมด sleep
sleep นี่ก็คือ เย็นเบาๆอะไรพวกนี้ป่ะ
พอถึงว่าถึงว่าอุณหภูมิมันจะค่อยลดลง
อืมฮึอืมฮึ โอ้โห โหดีขนาดนี้ก็เย็นนะคุณผู้ชมครับผมเย็นมากอะตอนนี้ แพงมาหาผมพอดีเลยอะเย็นมากๆเลยใช้ได้ใช้ได้
ครับ
เยี่ยมหมื่นกว่าบาทใช่ไหมพี่
หมื่นกว่าบาท
ใครจะหาก็หาได้เลยนะฮะ
เมืองเมืองไทยผมเห็นมีคนคนขายอยู่
อ๋อ
ครับเห็นมีคนอยากแต่ว่าราคามันอาจจะยังแพงอยู่
เหรอ
เพราะผมยังซื้อเนี่ยผมรู้ว่าซื้อได้ไงมือลั่น
<laughs> เออเออเออ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรามีแอร์ สองพันสองร้อย เอ่อบี
อือฮึ
ที ยู สามพัน บีทียูอยู่แล้วฮะ
อืมอืมอืมแอร์เคลื่อนที่นะฮะ
ในเมืองไทยแต่แต่ว่ายังกินไฟมากกว่านี้
แต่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 นี่เสียงมันเงียบนะพี่นะทำไปเล่นไปตัวเนี้ยเสียงมันเงียบไอ้พวกพวกนั้นนี่นอนกลางคืนนี่เอาเรื่องเหมือนกันนะยิ่งตัวถูกๆอ่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อครับ
อ่า
อันนี้ผมนอนหัวนอนเลย
อืม พวกของของ Natural นี่ก็ ค้างเหมือนกันดังเหมือนกันนะ
ครับ
บางเจ้าเนี่ยอย่างของพี่พี่อะไรวะที่แกเป็นมือปืนไม่ใช่เป็นมือปืนเป็นนักยิงปืนอ่ะ เออนั่นแหละแกเอาแอร์เนี่ยไปไว้ข้างนอกเลยนะ
อ๋อครับครับผมเคยเห็น
เออแล้วก็
ที่ใน
ต่อเข้ามาเออนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่ผมกลัวหายเหมือนกัน
เออนั่นแหละนั่นแหละ
<laughs> แต่เขาไม่กลัวหาย
แกมือปืน <laughs> เอ้ยแกเป็นนักยิงปืนใครใครจะไปแค่มวยของแก
<laughs> อ๋องั้นโอเค ได้ครับได้ได้
เดี๋ยวแกยิงหัวเอา
ครับ
นั่นแหละครับ
อ่ะตัวนี้ก็ในต่างประเทศเขาใช้สำหรับเต็นท์ด้วยนะ
นะฮะ
คือพกมันมีแบตเขามีแบตขายประกอบกับตัวนี้ใช้ได้ห้าชั่วโมงเหมือนกัน
อ่าฮะ อ๋อ
ก็คือเป็นเครื่องชุดมีแบตด้วยมีตัวนี้ด้วย
อ๋อมีแบตเตอรี่ใช่ไหมอืม
ครับแต่ผมพอดีมาใช้กับรถผมเลยไม่ซื้อแบตด้วยเพราะแบตก็แอบแพงอยู่
อืมอืมอืม อืม
ครับ
ใช่ครับจะแพงที่แบตนั่นแหละ
ครับ
อ่ะโอเคสิบหกจุดสององศาสุดยอดครับสรุปแล้ว โคตรเย็นนะฮะ นี่คือเตียงนอนนะฮะ
ครับผมใช้เป็น ของเอ่อ Memory Foam ของ Xiaomi
อืม
คือมันขยายตัวเองแล้วก็เป็นโฟมห้า ห้าเซน
ขยายยังไงฮะพี่ขยายตัวเอง
เวลามันแพ็คมาเนี่ยมันจะแบนติดพื้นเลยแล้วเราเปิดวาล์วปุ๊บมันก็พยายามขยายตัวขึ้นมา นอนดีครับหลังไม่ติดพื้นเลย
อ่าฮะแล้วตอนนี้มันจะเป็นเป็นน้ำน้ำอย่างเงี้ยเป็นลมอย่างเงี้ยฮะ
เป็นเป่าลมเป็นหมอนเป่าลม
แต่ก็เราก็สามารถที่เป่าให้แข็งกว่านี้ได้ใช่ไหมฮะ
แข็งหรือว่าจะนิ่มก็แล้วแต่ครับแล้วก็เรานอนตัวนี้
อย่าบอกว่าพี่นอนนิ่มๆแบบนี้นะ
นอนเป่าขึ้นมา
อือฮึ
อันนี้ผมให้มันเก็บง่ายเพราะถ้าเกิดว่าเป่าเต็มที่เนี่ยบางทีมัน
อือฮึ อือฮึอือฮึ
ไปโดนข้างบนผมกลัวว่าโดนความร้อน
อือฮึ
แล้วตรงนี้เราบางคนก็ชอบนอนหัว
พี่เปิดผ้าขึ้นได้ไหมฮะเปิดผ้าสีแดงออก
ได้ครับ
นะฮะ ปั๊บเป็นสองที่นอนสองอัน
สองอันเชื่อมติดกันได้
อืมอ๋อ ขนาดนี้พอดีเลยนะเนี่ยพี่
พอดีร้อยแปดสิบถึงตรงนี้ร้อยแปดสิบ
อ่าฮะ
ก็คือก็ แล้วก็ขยับขึ้นมาได้หน่อยอะไรพวกนี้
อือฮึอือฮึอือ คือ ขนาดพอดีหมายถึงว่าความกว้างนี่พอ
พอละร้อยยี่สิบ ตัวนี้มันร้อยยี่สิบกว่าครับตัวนี้มันหกสิบ
เออที่นอนนิ่มมากอ่ะ
ครับ
อืม
นอนได้
นอนสบายมากเลยอ่ะ
แล้วเราบางคนก็จะชอบนอนบางผมชอบนอนหัวทางนู้น
อืม
เพราะตื่นมาจะได้ดูวิวเลย
ใช่ครับ อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหัวอยู่ทางนู้นเหรอฮะ
ครับ
อ่ะแล้วมันไม่ติดอันนี้เหรอพี่
ไม่ติดครับ
อืม
ก็ตื่นมาก็ดูวิวเพราะมันเวลาลุกขึ้นมาจะอึเนี่ยเอียงๆขึ้นมา
อืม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 
มันจะพอดีเลย
เรานอนเองเราก็คงระวังเองอะเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อืม อืม
ฝรั่งฝรั่งก็ชอบนอนหัวไปทางนู้นผมว่าทีแรกผมก็สงสัยเหมือนกัน
เออเออแปลกใจ
ผมก็ลองนอนดูเออมันดี
เออ <laughs> เดี๋ยวนะ แล้วกลางคืนกลางคืนถ้าเกิดพี่นอนเปิดแอร์เนี่ยพี่เอาแอร์ไว้ตรงไหน
ผมก็เอาตัวแผ่นตัวนั้นมาเสียบตรงนี้แล้วเอาผมเอาแอร์กองไว้ตรงนี้ผมก็เป่าเป่าตัวนี้ไปข้างหลัง
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็เป่า
เป่าจากเท้าขึ้นไปใช่ไหม
ใช่ครับเป่าเท้าขึ้นไปแล้วก็เอาตัว
อืมอืมอืม
ท่อต่อมาข้างล่างออก
อ๋อ
ออกที่นี่สองตัว
อืมอืม อืม
ครับ
อืม
แล้วก็ตัวนี้ มันจะเป็นท่อดูด ตัวนี้เป็นท่อเป่า ตัวนี้ท่อพอเป็นท่อดูดปุ๊บเนี่ยผมจะมีท่อดูดเวลาผมเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนนะผมก็จะเอาท่อดูดนะมาดูด
อืม
กลิ่นออกไปด้วย
อืม
หรือเวลาอาบน้ำก็จะดูดเอาไอน้ำออกไปด้วย
อืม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  ไอเชือกสีฟ้านี่คืออะไรฮะ
ผมเอาไว้ดึงครับแล้วก็เอาเป็นเป็นเชือกรัดของผมว่าดึงเวลาปิดเพราะผมขึ้นไปไม่ถึงมันสูงมากเนี่ย
อ๋อไว้ดึงเวลาปิด อ๋อ อ๋ออืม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 
สูงเกินมือผมผมถุงร้อยแปดสิบไอ้ตัวเนี้ย
อืม อ่าฮะ
มันประมาณสักสองเมตรหกได้
อืมอืม
สูงไม่ถึง
ถ้าเกิดขโมยมันมาขโมยเชือกอันนี้ไปนี่พี่กลับบ้านไม่ได้แน่นอนเลย
<laughs> ครับ
หมดสิทธิ์เลยนะฮะ
ต้องหาเชือกใหม่แล้ว
อืม นี่คืออุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดในรถคันนี้นะฮะนี่คือเชือกเชือกดึงปิด
ครับ
นะครับและตัวล็อกสองตัวนั้นก็คือล็อกปิดไว้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับล็อกปิดข้างหลัง
อือฮึ
เป็นคลิป
สุดยอดนะสมบูรณ์แบบสวยงาม นะครับ
เนี่ยครับกลางคืนมันจะมีไฟ
เออเออใช่ใช่มันจะขึ้นตามตามขอบตามขอบมา
แลบขึ้นมา ครับตามขอบตามขอบ
สวยงามแค่นี้ก็แสงสว่างก็โอเคแล้วล่ะพี่
ครับ ใช่ใช่ ครับผม
พี่เชาครับไอไอไฟ จุดต่อไฟตรงนี้มันคืออะไรครับพี่
ก็เป็นต่อไฟไฟบ้านเข้าจุดต่อไฟบ้านเข้าแต่ว่า
อ๋ออ๋อจุดจ้ำไฟใช่ไหม
เป็น จำไฟครับเข้ารถ
อือฮึ
ก็เนี่ยตัวนี้ผมจะเดินสายจากข้างหน้ามาลอดใต้ ตัว
ใช้สายใหญ่ขนาดไหนครับพี่ที่เอาอยู่
กระบะ ผมใช้ ในรถนี่ผมใช้สาย สองจุดห้า มิล
อ่ะอือฮึ
ผมใช้เป็น วี ซี ที คือสายอ่อนสองจุดห้า
อือฮึ
มิลคูณสาม มีสายดินแล้วก็สายลายสาย
อ๋อ อือฮึ
neutral นะครับตัวนี้มันกันน้ำคือจมในน้ำได้เลยสำหรับข้อต่อตัวนี้
อ๋อ อ๋อ อ๋อเหรอ อือฮึ
มันจะมีตัวที่มาต่อเนี่ยครับ
ครับ
มันจะมีตัวมาล็อก
เออใช่ใช่ใช่ตัวนี้ครับ
ใช่ครับ ก็คือมันก็ ผมจะใช้แบบที่มีมีเป็นแบบฝังกับกับกับผนังได้แต่ว่ามันปัญหาคือข้างหลังมันจะเปิด
อืม
ปัญหาคือมันจะช็อตข้างหลังตัวนี้มันจะปิดหมด
อ๋อ อืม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 ใช้ได้เลยนะฮะ
อันนี้อันนี้เป็นข้อต่อเขาเรียกว่าข้อต่อกลางทาง
อืม
ข้อต่อกลางทาง
อ่ะล่ะผมเห็นป้ายทะเบียนสีเขียวนั่นแหละสอบถามนิดนึงพี่
ครับ
พี่เชาพี่ไปเปลี่ยนระบบหรือว่าไปจดทะเบียนที่เปลี่ยนที่พี่บอกว่า พี่ทำยังไงฮะ
ก็ผมก็จดทะเบียนเป็นรถที่มีหลังคาทีแรกผมซื้อมาไม่มีหลังคา
ครับ อือฮึ
ผมก็ทำตัวนี้เสร็จก็ปิดทุกอย่างแล้วก็ไปที่ขนส่ง
ครับ หมายถึงว่าทำเสร็จแล้วถึงไปไปไป
ใช่ครับ
จดใช่ไหม
ทำเสร็จแล้วเขาให้เวลาเราประมาณ
ในในเล่มเขาเขียนว่าอะไรครับพี่
เขาจะใส่มีหลังคาเท่านั้นเองแต่เขาถ่ายรูปเท่านั้นเองถ่ายรูปที่ตอนที่เราเอาไปติดเนี่ยเขาจะถ่ายรูปทั้งหมดเก็บเอาไว้
มีหลังคา อ่าอ่าอ่า อ่าฮะเขาไม่ได้เขียนว่าหลังคาทึบหลังคาอะไรพวกนี้อืม
ไม่ได้เขียนเขาบอกมีหลังคาเฉยๆ
อืมฮึ
แต่ผมคิดว่าสำคัญอยู่ที่เขาถ่ายรูป
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดมีอะไรเขาสามารถจะไปย้อนกลับไปย้อนสืบดูว่าไอ้ที่เราไปจดเนี่ยมันตรงไหมเขาจดเป็นกระบะมีหลังคา
อืมฮึ อืมฮึ อ่าฮะ นะพี่ กระกระบะมีหลังคา
แล้วก็ผมก็หลีกเลี่ยงเรื่องดัดแปลงทั้งหมดคือผมไม่เจาะตัวรถเลย
อืมอืมฮึไม่มีอะไรยื่นออกมานอกตัวรถเลย
ไม่มีอะไรยื่นนอกตัวรถ
สบายเลยอืมฮึ
ระดับก็เข้ากับรถ
ใช่ครับใช่ครับนี้ก็ไม่ผิดกฎหมายละก็เหมือนกับรถกระบะทั่วๆไป
ใช่ครับ
นะครับ
ผมยังหลังคาแล้วก็เตี้ยกว่ากระบะรถส่งของอีก
อืมใช่ มันก็เหมือนกับเวลาเราไปไปจดทะเบียนตู้ทึบอะไรพวกนี้แค่นั้นนะครับนะง่าย
ครับแล้วก็เราเวลาวิ่งผ่านด่านมันไม่เป็นจุดสนใจเพราะมัน
ๆอือฮึ เป็นป้ายเขียวแล้วด้วยนะมันก็เลยโอเคนะเป็นรถบรรทุกอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
คำว่ารถบรรทุกนี่ก็คือเป็นถ้าป้ายเขียวนี้คุณจะบรรทุกอะไรก็แล้วแต่เรื่องของคุณแต่ขอให้คุณจดทะเบียนเป็นรถบรรทุก
ใช่ แล้วก็เราก็ไม่มีที่นั่งตัวนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นที่นั่ง
อ่าฮะ ใช่ครับ
ข้อระวังอันหนึ่งที่มันคนติดแผ่น flexible สามารถจะ fail กันก็คือว่าเขาจะติดแผ่น flexible เนี่ยเข้ากับพื้นผิวเลย
ครับเพราะอะไรครับพี่
โดยไม่เว้นช่องว่างช่องช่องว่าง
อ๋อไม่มีช่องว่าง
ผมจะมีเว้นช่องอากาศอยู่ประมาณสักห้ามิลหกมิล
เพื่ออะไรครับพี่
เพื่อให้มันความร้อนของหลังคาเวลาที่มันโดนแดดเนี่ย
อือฮึ
มันไม่ผ่านในตัว
อ๋อให้อากาศมันผ่านเข้าไประบายความร้อน
ให้ตัวตัวใช่โซล่าระบายความร้อนข้างใน
อืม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 
เพราะนั้นมันก็จะมีช่องอากาศอยู่ทำให้มันอายุของมันเนี่ย
อืม อืม
ยืนยาวขึ้นอีก
อ๋อนี่เป็นทริคนะฮะ
ครับเพราะว่าแผ่นพวกนี้พอว่าโดนความร้อนเนี่ยประสิทธิภาพจะลดลงทันที
อืมอืม
คือเราให้ให้อากาศผ่านผ่านได้
อ๋อ โอเค คุณผู้ชมครับหลังจากที่ไปชมความงามของรถพี่ชาวมานะฮะนะคนหลายๆคนคงจะเห็นนะครับถึงความสวยงามนะครับหรือว่าแต่ที่น่าทึ่งที่สุดเลยก็คือระบบไฟของพี่เขานะฮะแล้วก็การวางนะครับแล้วการใช้อุปกรณ์นะครับทุกอย่างเนี่ยเผื่อไว้หมดนะเกี่ยวกับเรื่องการคำนวณการอะไรต่อมีอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆพี่ชาวฮะผมสอบถามนิดนึงพี่หลังจากที่พี่ทำตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยพี่คิดว่าจะเพิ่มเติมอะไรลงไปในรถคันนี้อีกฮะ
มันก็มีระบบเอ่อเขาเรียกว่า dinette ก็คือที่กินข้าวนะครับเป็นโต๊ะกินข้าวโต๊ะทำงานซึ่งผมวางแผนไปแล้วแต่ยังไม่ได้ทำจะเป็นโต๊ะพับ
ค่ะอ่า ครับ อือฮึอ๋อ อือฮึ
ทีแรกผมซื้อเป็นโต๊ะพับมาแล้วปรากฏว่าขนาดมันไม่ได้
อือฮึ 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 อืม
ก็ต้องทำ diy เพิ่ม
นะและอีกอย่างหนึ่งนะคือคือพี่ตัวเนี้ยถ้าเกิดใครเขาอยากที่จะเลียนแบบติดต่อพี่ได้ยังไง
ผมก็ทำเพจ ทำเพจขึ้นมาเป็น Facebook Page นะครับ
เพจนะฮะ
ชื่อ Truck Camper Truck Camper ที่
Tux Camper
Truck Camper ก็ T R U C
อืม อืมอืม
K
อืม
A M P E R
อ่าเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ข้างล่างนะฮะอยู่ใต้คลิปนะฮะก็คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเข้าไปชมหรือว่าเข้าทักเข้าไปในเพจก็ได้
ได้ได้ได้ ได้ครับ
นะแต่ถ้าเกิดใครใจร้อนนะฮะจะโทรมาเลยอะ
ได้ครับก็ศูนย์ แปด หนึ่ง
ศูนย์ แปด หนึ่ง
ห้า ห้า สอง
ห้า ห้า สอง
ห้า หก เก้า เก้า
ห้า หก เก้า เก้า
ครับ
ถ้าเกิดใครอยากจะโทรสอบถามอยากให้เขาโทรในช่วงเวลาไหนครับพี่
ก็ช่วงเย็นๆนะครับเย็น
เย็นๆเนาะกลับบ้านมาอะไรเงี้ยก็คือมาคุยกันนะครับ
ครับ กลับบ้าน น่าจะดี จะได้มีเวลาคุยกันเยอะก่อน
อือฮึอือฮึ
ไม่งั้นผมจะต้อง
แล้วเวลาเพจเวลาเขาเขาสอบถามเข้าไปเนี่ย นานไหมฮะกว่าจะตอบ
Facebook Page เนี่ยถ้าเกิดเป็นพวกเอ่อพวกเอ่อที่เป็น
อือฮึ
Messenger ผมจะตอบเลยถ้ามีว่างผมก็ตอบ
ครับ อืมอืม อืมอืม
ใช่
ทำออกมาแล้วเนี่ยมีความสุขมากขนาดไหน
คือจริงๆอ่ะผมอ่ะ เอ่อ รับได้ทั้งหมดแหละ
อือฮึ
พอเราทำแล้วเราก็ต้องอยู่กับมัน
อืม
มีความสุขตอนทำ
อือฮึอือฮึ
นะครับตอนใช้มันนะครับ
อือฮึอือฮึ
แล้วก็ตอนแชร์นี่แหละเพราะว่าผมคิดว่าคนอื่นคงจะเหมือนกับผมอะคือมันจะเริ่มต้นยังไง
อือฮึ อือฮึ
ผมก็ใช้เวลาไปพอสมควรในการที่ออกแบบดังนั้นคนอื่นเนี่ยสามารถจะ
ครับ
ทางลัดได้
อือฮึ มีอีกคำถามหนึ่งพี่เชา ว่า พี่ต้องตอบคำถามคนเยอะมากพี่
ครับ
ไม่เบื่อนะ
ไม่เบื่อครับ
สามารถนะเพราะว่าพี่ไปจอดที่ไหนเนี่ยแน่นอนเลย
<laughs> ใช่ใช่
มีคนมาสอบถาม
นี่ผมไปสองสามทริปนี่ก็ทุกทริปอะครับ
เยอะ ครับแน่นอนครับพี่พี่ต้องเจอแน่นอนฮะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยฮะคนที่ อยากจะขึ้นมาอยู่ในอยากจะทำรถบ้านแบบนี้
ครับ
ใน step เนี้ย แต่บางทียังยังยังไปในทิศทางที่ไม่ยังไปไม่ถึง
ครับ
นะครับเขาก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติม
ใช่ครับ
และรถพี่นี่แหละคือข้อมูลที่สำคัญที่สุดละ
อืม
ขอบคุณมากๆขอบคุณพี่เชามากๆนะครับแล้วก็
ขอบคุณครับ ยินดีครับ
เอาเป็นว่านะฮะคลิปนี้คงต้องมาจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วนะครับเนาะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะจะติดตามเราได้นะฮะทางช่องอ๋อมซ่านะครับเนาะหรือว่าคลิปไหนเราจะไปที่ไหนต่อนะครับก็เราติดตามดูกันแล้วกันนะครับเนาะไปแล้วนะฮะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับพี่เชาครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ